สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกกันครั้งกับคุณครูบวรรัตน์ ทานกระโทกนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของหน้าที่ของคำนามเช่นเคย ในคาบที่แล้วเราเรียนไปแล้วหน้าที่ของคำนามเราเรียนไปสี่อย่างด้วยกัน ครูหนิงขอทบทวนให้นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนลืมเนาะเผื่อบางคนลืมบางคนก็จำได้หน้าที่ของคำนามในครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปเรื่องที่หนึ่งก็คือคำนามทำหน้าที่เป็นประธานอ่า ประธานคือใครนักเรียนประธานก็คือผู้กระทำนะต่อไปหน้าที่ของคำนามที่ ทำหน้าที่ในการเป็นกรรม กรรมคือใครกรรมก็คือผู้ถูกกระทำใครล่ะเป็นคนกระทำก็คือประธานนั่นแหละนะและเรื่องที่สามที่เราเรียนเรียนก็คือเรื่องของ เรื่องของอะไรคะเรื่องของอะไร คำนามทำหน้าที่ในการขยายคำนามเพื่อให้เกิดความชัดเจนยิ่งขึ้นอ่า คำนามขยายคำนามคำนามประเภทนี้มักจะอยู่หลังคำนามคำแรกนะต่อไป ต่อไปเรื่องที่สี่ที่เราเรียนก็คือ คำนามที่ทำหน้าที่เป็นทั้งกรรมตรงและก็กรรมรอง สี่เรื่องด้วยกันที่เราเรียนไปในคาบที่แล้ว สำหรับในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่ห้ากันนะหน้าที่ของคำนามเรื่องที่ห้าทำหน้าที่เป็นอะไรนักเรียน ทำหน้าที่ขยายกริยา บอกสถานที่ หรือทิศ รวมถึงเวลาด้วยนะคะเช่นคำว่าอะไร นักเรียนดูในประโยคนี้ตัวหนังสือสีแดงก็คือเป็นคำนามที่ทำหน้าที่ในการขยายกริยา ที่ครูหนิงทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อให้นักเรียนเห็นได้ชัด มันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ท้ายประโยคเสมอไปนักเรียนดูข้อสังเกตระหว่างสองตัวอย่างนี้นะอันแรกคุณพ่อไปเชียงใหม่เชียงใหม่ก็คือบอกอะไรนักเรียนในในสไลด์เนี่ยสมมติครูหนิงให้นักเรียนเลือกระหว่างบอกสถานที่กับบอกทิศ นักเรียนว่าเชียงใหม่บอกอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะเชียงใหม่บอกอะไรบอกสถานที่นะเชียงใหม่เป็นจังหวัดหนึ่งจังหวัดในเก้าจังหวัดของภาคเหนือนะต่อไป บ่อน้ำอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านบอกเลยว่ามันบอกอะไรบอกทิศเพราะมีคำว่าทิศชัดเจนมากนะคะหรือ อ่าตัวอย่างต่อไปค่ะนักเรียนหรือตัวอย่างต่อไปเรามาดูอ่าเด็กคนนี้ทำอะไรอ่ะ เขาอ่านหนังสือเวลาเช้านะช่วงเวลาก็บก็เป็นอะไรคะ ก็เป็นอะไรเป็นคำนามประเภทนี้เช่นเดียวกันนะต่อไปเขาชอบทานขนมหวานตอนกลางวันเขาชอบทานขนมหวานตอนกลางวัน อันนี้ก็คือคำหน้าที่ของคำนามชนิดที่ห้าที่เราเรียนไป ในการทำหน้าที่ขยายกริยานะคะขยายกริยานะ อ่าต่อไป ดู ข้อที่หกนะคะที่เราจะเรียนกันก็คือทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยาทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยามีคำว่าอะไรบ้างเหมือนคล้ายเท่า นะคะ คือ นะ อันนี้ก็คือครูหนิงยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะอันแรกเลยนะเดี๋ยวผู้หญิงสองคนความสูงของหล่อนเท่าพิมพ์ความสูงของหล่อนเท่าพิมพ์คำว่าเท่าก็คือคำนามที่ช่วยในการเติมเต็มคำกริยานั่นเองนะคะต่อไปดวงตาของเขาเหมือนพ่อนี้นะอันนี้ก็คือเป็นคำนามประเภทที่หกเรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปในมีเป็นภารโรงของโรงเรียนคำว่าเป็นก็คือคำนามที่ช่วยในเรื่องของ การเป็นนะคะเป็นส่วนเติมเต็มเป็นการขยายคำกริยาเช่นเดียวกันนะช้างน้ำช้างน้ำเป็นสัตว์สัตว์อะไรคะสัตว์น้ำจืดหรือสัตว์น้ำเค็มอ่ะ นักเรียนว่าช้างน้ำเป็นสัตว์น้ำจืดหรือสัตว์น้ำเค็มเป็นสัตว์น้ำเค็มนะช้างน้ำคือสัตว์ในนิยาย จริงๆเนี่ยมันมีตัวตนจริงแต่เนี้ยคือครูยกตัวอย่างนะให้นักเรียนดูเรามาดูสุดท้ายนะสุดท้ายของ การทำหน้าที่ของคำนามที่เราจะเรียนกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะทำหน้าที่เป็นคำเรียกขานในฐานะประธาน ทำหน้าที่ ในเป็นคำเรียกขานในฐานะประธานเป็นยังไงล่ะประธานต้องอยู่ตรงไหนอยู่ด้านหน้าหน้าประโยคใช่ไหมคะอ่าเรามาดูอันนี้ครูหนิงยกตัวอย่างมาให้ดูสองตัวอย่างด้วยกัน คุณครูคะอันนี้อ่ะคุณครูคะ หนูไม่เข้าใจข้อนี้ค่ะอย่างเงี้ยเด็กผู้หญิงคนเนี้ยเขาไม่เข้าใจเขาก็ยกมือถามคุณครูนะอันนี้นะคะ ตัวสีแดงนี้ก็คือเป็นคำนามที่ทำหน้าที่ในการเรียกขานนะต่อไป คุณยายจ๋าคุณยายจ๋าหนูอยากฟังนิทานเวลาเราเรียกเหมือนเราเรียกพ่อคะแม่คะอย่างเงี้ยนะคำนามตาตามด้วยคำว่าครับคำว่าคำว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือ จะเป็นคำนามที่ทำหน้าที่ในการ เป็นอะไรคะเป็นประธานที่มีลักษณะในการเรียกขานนั่นเองนะนักเรียนเนี่ยได้ใช้คำนามอันนี้อยู่ทุกวันอยู่แล้วเพียงแค่เราไม่รู้เฉยๆหรือว่าเราไม่ได้ใส่ใจที่จะอยากรู้เฉยๆหลังจากที่เราเรียนแล้วเนี่ยนะเราก็จะได้รู้แล้วว่าการที่เราเอ่อ เรียกชื่อเรียกชื่อคนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีคำลงท้ายนะครับค่ะขาจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นคำนามที่ทำหน้าที่ในการเรียกขานนั่นเองนะเป็นประธานด้วยนะอย่าลืมนะจ๊ะเป็นประธาน อ่ะสำหรับคำนามที่เราเรียนไปหน้าที่ของคำนามที่เราเรียนไปก็ครบในเรื่องของหน่วยที่หนึ่งนะคะหน่วยที่หนึ่งเราเรียนในเรื่องของคำนาม นะชนิดของคำนามเราเรียนไปแล้วห้าชนิดด้วยกันหน้าที่ของคำนามเราเรียนไปแล้วเจ็ดอย่างด้วยกันที่เขาทำหน้าที่ของเขาคราวนี้ การแต่งประโยคโดยการใช้คำนามประเภทต่างๆเราก็เรียนไปแล้วนะคะเรามาดู วันนี้ครูหนิงจะฝากในเรื่องของแบบทดสอบในส่วนของหน้าที่ของคำนาม ให้นักเรียนได้ทำนะเป็นแบบทดสอบนะคะไม่ใช่เป็นใบกิจกรรมเดี๋ยวครูหนิงจะอธิบายให้ฟังว่านักเรียนจะต้องทำอย่างไรนะ อ่ะแบบทดสอบนี้ครูหนิงจะให้ทำทั้งหมดสิบ ข้อด้วยกันครูหนิงก็ไม่ได้ใจร้ายจนไม่ชี้แนวทางให้นักเรียนนะครูหนิงก็จะมีแนวทางให้นักเรียนได้เป็น แนวในการตอบคำถามนะเรามาดูตัวอย่างนะขอโทษค่ะเรามาดูหัวข้อก่อนหัวข้อเรามีอะไรบ้างก็จะมีข้อครูหนิงจะให้ภาระงานทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะคะแบบทดสอบของเราจะมีสิบข้อด้วยกันอันแรกจะเป็นประโยคนะประโยคประโยคประโยคง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมีประธานมีกริยามีกรรมพวกนี้ง่ายๆนะคะ คำคำนามขอโทษนะคะนักเรียนเป็นคำนามนะคะตรงนี้เป็นคำนาม คำนามในประโยคนะคะแล้วก็หน้าที่ ของคำนามที่อยู่ในประโยคตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง นักเรียนอขอโทษค่ะแมวกินปลาแมวกินปลาคุณหญิงยกตัวอย่างง่ายๆแมวแมวเป็นคำอะไรนักเรียนแมวเป็นคำเป็นคำอะไร คำนามนักเรียนก็เอาคำว่าแมวไปใส่ใน คำนามที่อยู่ในประโยค อะไรอีกในข้อนี้ที่เป็นคำนามก็คือคำว่าปลาคำว่ากินเป็นคำอะไรล่ะคำว่ากินเป็นคำกริยาซึ่งเราไม่ได้ต้องการเราต้องการเฉพาะคำอะไรคะคำนามเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาเฉพาะคำนามไปใส่คำนามในประโยคเท่านั้นคุณหญิงย้ำว่าเป็นคำนามนะคะ อ่ะ ต่อไป หน้าที่ของเขาเขาทำหน้าที่อะไรไม่ได้ให้นักเรียนทำเรื่องยากเลยให้บอกแค่ว่าเป็นประธานหรือเป็นกรรมแค่นั้นเองไม่ต้องไปหาว่าเป็นกรรมตรงกรรมรองขยายคำนาม ขยายกริยาอย่างนี้ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปเครียดนะเราแค่อยากให้รู้ว่าอันนี้ทำหน้าที่เป็นประธานทำหน้าที่เป็นกรรมก่อนในเบื้องต้นนะอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งอ่า นักเรียนก็ในนี้มันก็จะมี เป็นแบบฝึกหัดอ่ะขอโทษค่ะเป็นแบบทดสอบที่อยู่ในในฟอร์มของการทำใบงานอยู่แล้วแต่อันนี้ครูหนิงนำมาอธิบายเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจถึงวิธีการทำยิ่งขึ้นนะบางคนอาจจะงงๆว่าเอาทำยังไงอย่างเงี้ยไม่เข้าใจครูหนิงก็เลยจับมาอธิบายให้นักเรียนในส่วนเวลาที่นักเรียนจะทำนักเรียนก็เข้าไปทำในระบบของเราที่เราได้ทำการแจ้งนักเรียนเอาไว้ว่าให้ไปเรียนในไหนกันในแต่ละห้องเนาะคุณครูประจำชั้นเขาได้แจ้งแล้วนะคะวันนี้นะครูหนิงก็ฝากในเรื่องของ การทบทวนและการนำไปใช้อย่างถูกวิธีอ่า คำนาม นะไปทบทวนนำไปใช้ให้ถูกต้องถูกวิธีนะในการ เรียนของนักเรียนในการใช้ในการทำกิจกรรมในการทำข้อสอบนะของนักเรียนสำหรับวันนี้ครูหนิงฝากเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ